สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาทำคลิป Blox Fruits EP ที่ ห้า กันต่อนะครับ อืม อุ้ยดังไปนิดนึง เอาไม่โดน อืม อึบ ฟาร์มยาวๆกันนะครับ อืม ฟาร์มเรื่อยๆครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ทำ quest ต่อไปกันเลยนะครับ ตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มถึงเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากันแล้วนะครับ ไปเกาะใหม่กันเลยนะครับ แต่ขอตี quest นี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เอาอีกชุดหนึ่ง ไปเกาะใหม่กันเลยนะครับ ก็มาถึงเกาะคุกกันแล้วนะครับ เราจะมาฟาร์มที่เกาะคุกกัน ฆ่าแปดตัว เพื่อได้รับเงิน เจ็ดพัน อี เอ็กซ์ พี ห้าแสนห้าหมื่น ให้ปะปะ
ครับมีคนโทรมาครับ ให้คุณแม็กมา ให้คุณตามแม็ก
ยังยัง
มาจะเอาไหม
ตูม
มาม่าอยู่ในห้องน้ำครับ
ตัด รอบนี้เราจะมาตีบอสสามตัวกันนะครับ เริ่ม ตีด้วย ตีด้วย ทีละตัว ทีละตัว ตีเลย ตีเลย ตัวที่สอง ตัวที่สอง ตัวที่สองกันนะครับ โดน โดนอยู่นั่นแหละ ตัวที่สองเรียบร้อย ตัวสุดท้าย
ระวังนะอย่าไปอุดนะ มันต้องจับหน่อยแล้ว ระวังนะ ตีโดดๆเลย
โดนไหมเนี่ย ตีต่อเลย
มาเลยมาเลยมาเลยตีเลยตีเลยตี
อันนี้คือ skill cooldown มาแล้ว มาแล้ว
อืมมาแบบนี้ค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว โอเค ตีหมดสามตัวแล้ว ไปฟาร์มกันต่อได้ ตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ต้องขอบคุณน้องชายผมด้วยนะครับ ที่ช่วยให้การถ่ายทำง่ายขึ้น ใครอยากได้ไก่ตันเผ่า วี สี่ คอมเมนต์ด้วยนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ให้ถึง ห้าสิบ Subscribe สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย อย่าลืมชมช่องพี่นัท Channel ด้วยนะครับ